เอาละค่ะกลับมากับแฉแต่เช้าแน่นอนศิลปินที่เข้าคลื่นของเราก็ไม่ใช่ใครอื่นเลยก็เป็นน้องที่เรารู้จักสนิทมากค่ะ
ครับ ครับผม
น้องแกงส้มและน้องโดมค่ะรวมถึงน้องกันด้วย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ อีกรอบหนึ่ง
น้องกันเดินมาแล้วเราก็เสียงปรบมือต้อนรับน้องกันอีกหนึ่ง
เออ
เย้
รอบเอ
พี่กันมาแล้วครับผมเชิญ
อ
อ่าสวัสดี
ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ นี่เขาเล่นฟิตเนสทุกวันเลยนะดีดีนะเออกัน
เอ้ยเออดีนะ
ด
นะหุ่น fit
ี
เออ
and firm
ล่าสุดฟิตเนสขึ้นราคาขึ้น
ไม่เอาสิ
ไม่เอาดิ
เอาเรื่องส่วนตัวมาพูด
ใจเย็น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 ครับผม
นี่เป็นเรื่องภายใน
โอเคโอเค
ใจเย็นใจเย็นครับ
บ้าหรือเปล่านะแต่มันขึ้นขึ้นต้อง
เออโอเค
ครับครับผมครับครับครับ
ตัวเลยนะ
มีต่อมีต่อ
ครับครับผมครับ
สะเทือนใจ
สะเทือนใจสะเทือนใจ
สะเทือนใจครับผม
เมื่อวานเลยนวดอย่างเดียวเลย
เออตาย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 
อ๋อ นี่คือสาเหตุที่พี่บุเกะบุโกะอ้วนขึ้น
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เพราะเพราะว่า พี่นวดอย่างเดียว
อ๋อเรื่องเดียว
เออ
เดี๋ยวก่อนคือนวดที่นี่
ที่นี่
อ๋อโอเคครับผม
เออ นวดสินวด
เออ
นวดนวดที่นี่
นวด
อ่ะวันนี้เขาก็บอกทั้งสามคนทั้งสามคน
ครับผม
ครับ
เนี่ยมีซิงเกิลใหม่มาฝากกัน
ครับผม
เออ
อ่ะแต่ละคนซิงเกิลชื่ออะไรโดมก่อนเลย
ของผมชื่อเพลงว่าขอโทษครับเป็นเพลง
อ่า
อืม
จากละครเรื่องตะวันตัดบุรพาครับ
ครับผมของผมชื่อเพลงว่าปัจจุบันครับผมใช่
อืมอ่ะแกงส้ม ค่ะเหมือนกันค่ะ
คนไม่สำคัญครับผมจากบัลลังก์เมฆครับ
อ
อ่
อ๋
ื
า
ม
อนะฮะคือซิงเกิลใหม่ทั้งสามคนเลยนะอ่ะเดี๋ยวถามก่อนทีละคนดีกว่านะอ่ะ
อ่ะทำแกงส้มหน่อย
อ่ะแกงส้มก่อนดีกว่าว่าจริงๆแล้วเออเพลงปัจจุบันนี้มันมีเนื้อหาเกี่ยวกับอะไรฮะ
ครับผม เพลงปัจจุบันเนี่ยเป็นเป็นหนึ่งเพลงที่ที่เอ่อเนื้อหาค่อนข้างจะเหมือนเป็นผู้ใหญ่ขึ้นมานิดนึงครับ
ค่ะ
อืม
ก็เพราะว่ามันเป็นเนื้อหาที่เหมือนกับว่าคนคนนึงเนี่ยเขาผ่านความรักมาเยอะผ่านผ่านชีวิตผ่านเรื่องราวเลวร้ายมาเยอะอะไรก็ตามแต่ว่าวันนี้เขาเขาพร้อมจะหยุดอยู่กับคนคนนึงที่ที่ทำให้เขาอยู่กับปัจจุบันแล้วก็จะดูแลคนคนนี้ต่อไปให้ดีที่สุดใช่ครับ
อืม
โอ้แนวเพลงเป็นแบบไหนอ่ะ
อืม
แนวเพลงก็เป็นป๊อปครับผมฟังง่ายๆสบายๆนะครับไม่ไม่ไม่ได้แบบว่าโอ้โหไม่ไม่ไม่ได้หนักไปทางแบบว่า อาร์ แอนด์ บี ด้วยนะคือเป็นเป็นป๊อปค่อนข้างเป็นป๊อปเลยเครื่องดนตรีก็เป็นแบบเป็นเป็น
ฮะ
band ปกติ
อืมฟังสบายๆเนาะ
คือใช่ถ้าเกิดเป็นเพลงผมเมื่อก่อนก็จะออกเป็นเป็น
อิเล็กทรอนิกส์อะไรเงี้ยอืม
เออเป็นอาร์ แอนด์ บี เป็นอะไรอย่างนี้ไปแต่ว่าเพลงเนี้ยเป็นป๊อปเลยครับผม
อืมอ่ะถามกันบ้างดีกว่าเพลงคนสำคัญ
อืม
คนไม่สำคัญครับ
คนไม่สำคัญเหรอ
เออ เอออาจจะเป็นพี่
ครับผม
อืม
น้องกันนะคุณขอให้เข้าใจตรงกันนะ
ใช่ฮะ
เขียนมากจริงคนเขียนมากคนสำคัญ
คนไม่สำคัญ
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 บางทีเธอมันก็อาจจะ
คุณดูละครบัลลังก์เมฆบ้างไหมเนี่ย
พี่พี่กำลังจะบอกพี่กำลังจะบอกกันว่าพี่คือคนสำคัญของการ
ครับใช่ครับ
อ๋อ
คนไม่สำคัญคือคน
อย่างนี้นี่เอง
อ๋อ
อื่น
พี่มีอะไรจะพูดนิดนึง มึงก็ไปเรื่อย
เนี่ยเป็นยังไงเนี่ย
ครับจริงๆแล้วเป็นเพลงที่เราเคยฟังกันมาแล้ว
ครับอืม
นะครับเป็นเพลงที่เอ่อเวอร์ชันแรกๆคือเวอร์ชันของพี่หนุ่ม
ครับ
พี่หนุ่มอรรถพรที่ร้องไว้ในเวอร์ชันละครเวทีนะครับผมแล้วก็
ค่ะ
อืม
จะมีเวอร์ชันพี่พลพลที่ออกมานะครับแม้ไม่ใช่คนโปรด
อ๋อ
อืม
ยังคน
อ๋อ
อ่านี่เป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งที่ประกอบละครบัลลังก์เมฆในใน อ่าพศปัจจุบันนะครับแล้วก็
ฮะ
แล้วก็ที่ on air อยู่ตอนนี้นะครับก็จะเป็นเวอร์ชันที่ต้องบอกว่าคือผู้กำกับพี่สันเนี่ยบอกว่าในละครเนี่ยมันมันดราม่ามากแล้ว
ครับ
อือ
อืม
ก็เลยอยากให้ในเพลงเนี่ยไม่ไม่ดราม่าเท่าละคร
หือ อ่าฮะ
คือให้มันมีความแบบเป็นเป็นความน้อยใจที่มี
อืม
hope มากขึ้น มีความหวังมากขึ้นกับกับเวอร์ชันนี้
อืม
ก็จะมีความเป็นแบบมีจังหวะจะโคนมากขึ้น แล้วก็ เอ่อใส่ความเป็นอะคูสติกเข้ามามากขึ้น
ก็คือจะฟังสบายๆไม่
ครับ
ใช่ครับ
กดดันมากไม่เครียดมาก
ใช่
ใช้คำว่า
อ๋อ
ใช่
ไม่กดดันมากครับผม
อ่ะ
เออ
นี่นี่ฟังฟังเพลงแล้วต้องเครียดขนาดนั้นเลยเห
ใช่ครับ
เพราะว่าเพราะว่ามันตัวละครเวทีมันดูแบบอ๋อ
รอ
ใช่แล้วถ้า
กดดัน
ใช่
ดูในละคร
อ๋อ
แล้วใน
นี่
เออ
ในละครทีวีเนี่ยคือมันมัน
ดราม่าสุด
dark มากนะ
หนักหนักหนักจริง
มันยากมาก
หนักจริงๆหนัก
เออ
หนักมาก
จริงๆครับ
ๆอ๋ออะไรอย่าง
เราก็อยากให้ชิลๆสบายๆเนาะอยู่เนาะ
ใช่ใช่
ใช่สิคุณอะไรอย่างนี้ความแตกต่างของเออเวอร์ชันก่อนๆนี้มันก็มีปรับมาเยอะไหม
ปรับเยอะไหมปรับเรื่องของดนตรีครับแนวแนวดนตรีแต่ว่าความรู้สึกเนี่ยยังเหมือนเดิมเป็นความรู้สึกของ
ครับ อืม
ของเหมือนกับที่ผมอัดเนี่ยก็คือเหมือนกับ
ฮะ
ผมแทนความรู้สึกของตัวปรกในเรื่องบัลลังก์เมฆเลยที่ที่ในแม่เนี่ยเป็นเป็นลูกที่ในแม่รักน้อยที่สุดในบรรดาลูกทุกคน
อืม ครับ
ค่ะ
ก็จะมีความน้อยใจบ้างมีความรู้สึกว่าอยากได้ความรักแบบนี้จากจากคุณนายแม่บ้าง
อืม
นะครับผม
อืมกระแสตอบรับดีป่ะฮะ
ดีมากครับดีมากกับ
เออ
กับเอ่อ ในละครในละครบัลลังก์เมฆแล้วก็แล้วก็จะมีฉากที่เมื่ออาทิตย์ที่แล้วที่เป็นฉากที่พูดถึงเรื่องของความรักที่ในแม่แบบว่ามามารู้สึกว่าเออลูกชายคนเนี้ยปรกเนี่ยเพิ่งมาสำคัญแล้วก็
ครับ อืม
แล้วก็ปรกได้อ้อมกอดครั้งแรกในชีวิตจากในแม่
อื
อืมเป็นฉาก
แล้วก็เพลงนี้ขึ้นปุ๊บเนี่ยโหคนร้องไห้แบบเยอะมาก feedback ดี
ม นะอ่ะ
อืม
มากครับ
มาถึงน้องโดมบ้างดีกว่า
ครับ
ครับผม
เพลง
ขอโทษครับ
ขอโทษเอ
ขอโทษ
ผม
อ
เออ
เนื้อหามันเกี่ยวกับอะไรยังไงคะ
ก็เพลงนี้มัน
ผิดตลอดเนอะ เออยัง
<laughs> รู้สึกผิดตลอด
เออ
เออจริงๆขอโทษนี่คือไม่ได้แบบว่าขอโทษที่ทำผิดอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าเป็นเป็นขอโทษที่รักเธอ
อ๋อ
ขอโทษที่อาจจะไม่ดีพอที่จะรักเธอได้อะไรเงี้
อืม
หล่อ
ครับ
ยซึ่ง
มาก
มัน
เขาเขาไม่ได้
โอ้ยโอ้ยน้ำตา
อิน
ขอโทษคุณ
ไหลโอ้ยโอ้ยโอ้
อินอินเอ
ย
อต้องอินหน่อย
ครับ
คืออันนี้มันเป็นมันแทนตัวละครของพี่สนครับในละครเรื่องตะวันตัดบูรพาคือตัวละครเขาจะแบบเป็นคนติดคุกไปไปอยู่ในคุกแล้วพอออกมาแล้วก็แบบว่าออกมามาฟาดฟันกับพี่ชายของเขาก็คือพี่
อ๋อ
อืม
ป้องณวัฒน์อะไรเงี้ยครับแล้วก็
ค่ะ
รักผู้หญิงคนเดียวกัน
อืม
ซึ่งซึ่งเพลงนี้ก็เลยแทนความรู้สึกของเขาที่แบบเขาอาจจะไม่ดีพอนะเคยอยู่ในคุกมาอะไรเงี้ยแต่ว่า
นะ เนื้อหา
อืม
เขาก็ยังคงรักอยู่อะไรเงี้ยครับใช่
ครับ
เออ
เนื้อหาประมาณนี้
เออแต่ของคุณผู้กดนี่อยู่ในคุกไม่ได้นะฮะทำไมครับเป็นโซ่คล้องไว้แทน
ทำไมครับผม
อุ้ย
อ๋อ
รุนแรง
นึกว่านึกว่า
ไฮโซแตงโมพูดกับบุโกะอย่างนี้ไม่ได้นะคะ
อันนี้ต่อไปคุณต้องเรียกผมไฮโซแตงโมนะฮะ
อ๋อ
คุณคุณคุณไม่เห็นรถผมจอดอยู่ข้างหน้าตึกเหรอฮะ
สีเหลืองทอง
จะถูกต้อง
อารามข้างหน้า
เฮ้ยจริงปะเนี่ย
ลัมโบกินี่
ของพี่เหรอ
รถของไฮโซบ้านฟ้า
อ๋อ
มันแอบเอาไปถ่ายของเขามาแล้วไอจีมันบอกว่าให้เรียกไฮโซแตงโม
ฮะเล่าให้ผม อ่
โอเคโอเค
เอ
า
ได้พี่ไฮโซ
อ
หรือ
แตงโม
สวยมากสวยมาก
ว่าฉายาที่รู้จักกันคือ
ไฮ
คือ
ไฮโซม่านรูด
โซแตงหลอย เฮ้ย
เอา
เพลงนี้แตกจากเพลงอื่นยังไงคะน้องโด
เออเพลงนี้สไตล์เพลงครับแตกต่างชัดเจนเพราะว่าอย่างเพลงก่อนๆมันจะแบบมีลักษณะเป็นป๊อปเป็น ballad เป็นร้องแบบ ad-lib เยอะแยะมากมายแต่อันนี้คือเป็น acoustic pop เลย
เออ
ฟังสบายๆคือด้วยความที่ละครเป็นแอคชั่นบู๊แบบล้างผลาญมากระเบิดภูเขาเผากระท่อมอะไรเงี้ย
อืม
เขาก็เลยอยากจะให้มัน down ลงมาให้มันตัดกับอารมณ์นั้นให้มันฟังสบายๆส่งคุณเข้านอนนอนหลับฝันดีอะไร
ครับ
เออ
เงี้ย อารมณ์นั้น
สบายสบายชิวๆกันไป
ใช่ครับ
ยากป่ะฮะสำหรับโดมเพลงนี้
คือมันก็มันก็ยากในแง่ที่มันต้องทอนบางทีเราอาจจะติดการร้องอีกแบบหนึ่งเราร้องกับเพลงที่มันสไตล์เป็นแบบเป็นป๊อปเป็น
ครับ
อาร์ แอนด์ บี อีกแบบหนึ่งพอมันมาร้องแบบนี้มันต้องทอนตัวเองลง
อืม อืม
ลูกคออย่าใส่เยอะอะไรเงี้ยพี่เขาก็พยายามคุมให้มันแบบอยู่ในระดับพอดีให้มันเข้ากับดนตรีให้ได้
อืม อืมไหนบุ๊กโกะลองลูกคอหน่อย
อืม
ไหนลองดูครับ
สิฮะ
เออเออเอ ไม่ใช่
จะแหล่แล้วครับผมจะแหล่แล้วครับผม
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ผิดหวังจริง
เออ
โอ้ผิดหวัง
ผิดหวังไหมครับคุณ
ผิดหวังจริง
ผิดหวังผิดหวัง ไม่ดีเลยอ่ะ
อ่าตายตายก็ฉันเป็นอย่างนี้อ่ะถามแกงส้มกลับมาอีกทีดีกว่าความพิเศษของเพลงนี้
ครับผม ฮะ
มันมีความแตกต่างจากเพลงอื่นๆที่เคยผ่านมาที่แกงส้มร้องยังไงบ้างคะ
อืม
ก็เอออย่างที่บอกครับมันมันเป็นป๊อปมากขึ้นแล้วก็จริงๆจะมีความเทคนิคคล้ายๆของพี่โดมคือจะไม่ใส่
ฮะ
ครับ
ad-lib เยอะคือคือเน้นเน้นเนื้อหาแล้วก็ให้คนได้ได้ได้ตั้งใจฟังสิ่งที่เราต้องการจะบอกจริงๆแล้วก็เพลงนี้อย่างที่บอกครับว่าเนื้อหามันโตขึ้นมันผมผมแต่ก่อนหน้านี้ก็อาจจะเป็นเนื้อหาแบบวัยรุ่นวัยรุ่นรักแบบ
เออ อืม เออจริง
อืม
ใสๆแต่ว่าเพลงนี้ก็จะเป็นเนื้อหาที่เหมือนโตขึ้นแล้วครับผม
อืม
อืม
ใช่
เออแต่อยากรู้เนี่ยเรื่องของของการต่อนิดนึงได้ไหมคุณเนี่ยทำทุกอย่างเลยนะละครเวทีร้องเพลงเล่นละครคุณมีเวลาพักผ่อนบ้างไหมเนี่ยฮะถามจริงๆเออ
คุณก็ดูสภาพผมตอนนี้
ดูตาดูตา
พักผ่อนเยอะพักผ่อนเยอะถ้าทางจะพัก
เออ
คือจริงๆแล้วเวลาทำงานเนี่ย
ผ่อนเยอะ เมื่อกี้ตอนเดินเข้ามาสโลสเลสโลสเล
ไม่จริงๆคือคือเห็นทุกคือเห็นบ่อยมากนะฮะไม่ว่าจะงานอะไรก็แล้วแต่เนี่ยที่สำคัญไปเห็นฟิตเนสด้วยเออไม่
ครับ
อืม
นอนเหรอฮะหรือไง
คือนอนนะครับแต่ว่าสุขภาพเรา บางทีเราไปเจอฝนมาอะไรเงี้ยครับล่าสุดผมไปผมป่วยวันนี้ป่วยแต่ว่าไปไปเตะบอลตากฝนมาก็เลยป่วยจริงๆแล้วงานนี้ไม่เท่าไหร่เลยครับผมแต่ว่าอย่าง
เออ เออ อ๋อ
นึกว่าไปขายดอกมะลิวันแม่มาพี่เห็นเป็นพรีเซนเตอร์วันปีนี้ใช่ไหมเอ
อื่นที่นอกจากงานเนี่ย ใช่ครับผม
อ๋อเออเออเออเนี่ยเห็น
อ
ใช่
ไหมก็มีงงมีงานเยอะแยะเนาะ
นะครับ ครับ
อย่างนี้ถามหน่อยสิคะแกงส้มค่ะเพลงในเวอร์ชันต่างๆนี่ที่บอกว่ากระแสตอบรับมันก็โอเคสำหรับเพลงนี้ล่ะ
ครับ
เพลงนี้แหละครับ
เราคาดหวังไว้ขนาดไหน
อืม
ก็ถ้าถึงความถ้าพูดถึงความคาดหวังเราก็ไม่ได้คาดหวังว่าโอ้โหมันจะต้องอะไรยังไงแต่ว่าผมผมผมว่ามันถ้ามันถึงหูคนฟังอะไรเงี้ยผมก็
ฮะ
happy อย่างอย่างอย่างตอนที่ปล่อยมาครั้งแรกนะครับก็อีกวันหนึ่งก็พอเข้า
อืม
YouTube ก็มีคนเอามาร้องแล้ว
เออ
ผมรู้สึกว่าเฮ้ยโอ้โหมันมันมีคนให้ความสนใจกับกับเพลงนี้เร็วมากอะไรเงี้ยครับผม
อืม
อืม
ใช่ครับ
อืมนะฮะ เอ็ม วี
เอ็ม วี เหรอครับ เอ็ม วี ก็เร็วๆนี้เร็วๆนี้จะจะได้ดูกันครับผม
จะถ่ายทำหรือยัง
อ๋อแต่ว่าเรียบร้อยหมดแล้ว
ใช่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 
ถ่ายทำไปแล้วก็รอตัดตรงตัดต่อนะคะ
ถ่ายทำไปแล้วใช่ใช่ใช่ครับผมเดี๋ยววันมีวันแน่นอนจะบอกอีกทีครับผม
เอ่อไอ้ของโดมอะฮะถ่ายยังฮะ
เออ
ถ่ายไปแล้วครับถ่ายถ่าย lip sync ไปแล้วแล้วก็เดี๋ยวมันจะไปใส่กับภาพในละครอีกทีครับ
ถ่ายไปแล้วเหมือนกัน ครับ
อืม
ก็รอคงรอละคร on air ให้เรียบร้อยก่อนอะไรเงี้ยครับ
เออแล้วแล้ว เอ็ม วี นี่ขอถามนิดนึงมีอะไรแบบพิเศษเซอร์ไพรส์อะไรอย่างงี้ป่ะฮะ
จริงๆด้วยความที่มันเป็นเพลงจากละครอะไรเงี้ยเขาคงอยากจะให้มันแทนความรู้สึกของตัว
ครับ
ค่ะ
ละครคงเอาภาพจากละครมาแบบมาให้มัน
อืม
อืม
ใส่ให้มันให้มัน match กับกับเพลงที่สุดอะไรเงี้ยครับ
อืม
อ๋อ
และอย่างเพลงคนไม่สำคัญนี่ก็คือเป็นถ่ายเอ็มวี
ครับ ก็จะเป็นเพลงที่มีภาพจากในละครมา
เหมือนคล้ายๆเดิม
เอา
อ๋อเหมือนกัน
นะครับใช่ใช่ครับผมใช่
มารวบรวมเหมือนกันคล้ายๆของโดม
อ่านะ
ครับแล้วก็ยัง on air อยู่นะครับผมปิดอ่า อวสานอาทิตย์หน้า
ใช
อืม
ฝากติดตา
่
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
มได้ใช่
บัลลังก์เมฆใกล้จบแล้ว
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
นะครับวันจันทร์ที่สิบ
อ๋อ
ก็เข้มข้นมากนะพี่ว่าคนก็ติด
โอ้โหมาก
สุด
ตามละคร
จริง
คือพูดตรงๆว่าละครพอทำออกมาแล้วเนี่ยทางช่องวันเนี่ยค่อนข้างเข้มข้นทุกวัน
อืม
ครับ
ถูกไหม
อย่างนี้ให้แต่ละคนเนี่ยโชว์นิดนึงได้ไหมฮะ
เอางี้ก่อนขอเบรกก่อนขอเบรกให้เขาดื่มน้ำดื่มท่าก่อน
แต่แต่การ อ่ะโอเค แต่การเนี่ยถ้าไม่สบายไม่เป็นไร
เดี๋ยวเดี๋ยวโดมร้องได้
เออ
อ่าได้
โดมร้องแทนเหรอ
เดี๋ยวกันเนี่ยพี่จะไปต้มน้ำขิงแล้วร้อน
ได้ อ่
เอ อ
ดีดีไปมาให้ดื่มก่อน
ขอบคุณมากครับ
น้ำขิงหวาน
ดีไหมฮะหนูไปเลยค่ะ
ทำไมรายการนี้ทุ่มเทขนาดนี้เนี่ย
น้องคนนี้น้องน้องชื่อน้องมะเขือเป็นไบโพล่าแล้วคุยกัน
ดีอ่ะ
ใช่
ดีๆ
รอไม่พอล่าหรอ
หนูพูดดิพี่ขออนุญาตไปต้มน้ำขิงให้น้องหน่อย
ไบโพล่านี่มีอาการแทรกซ้อนด้วยนะคุณ
วันนี้ก็ตบเราได้โดยที่ไม่รู้ตัว เออเออ
อ่ะเดี๋ยวพักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวกลับมาฟังสดๆกันเลยดีกว่าสักครู่เดียวกับแฉแต่เช้าครับ
ค่ะ
ครับผม
เอฟ เอ็ม แฉ แต่เช้า
โดยเร้าใจกับทุกไลฟ์สไตล์ Mazda สอง ดาวเริ่มต้น ห้าเปอร์เซ็นต์พร้อม Mazda Care สาม ปี หรือผ่อนเริ่มต้น ห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท ถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้ บัตร พี ที ที Blue Card ใช้สะสมคะแนน พร้อมรับสิทธิพิเศษมากมาย สมัครฟรีวันนี้ที่ พี ที ที บลูการ์ด ดอท คอม อากะ ยากินิกุ สวรรค์ของคนคลั่งเนื้อ วันนี้พรีเมียมบุฟเฟ่รับฟรีหอยเชลล์ใหญ่ไซส์ เอ็กซ์ แอล ที่อากะทุกสาขา เปิดบัญชีออมทรัพย์กับ แอล เอช Bank วันนี้ฟรีบัตร เอ ที เอ็ม และฟรี เอส เอ็ม เอส Alert โทร ศูนย์ สอง สาม ห้า เก้าหมื่น คอปเปปัง by เลอแปง ขนมปังฮอทดอกสไตล์ญี่ปุ่น ไส้ครีมเนยสตรอเบอรี่ และไส้ครีมเนยถั่วแดง สองรสชาติที่ลงตัว ซื้อได้แล้วที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ปฏิวัติผิวกายของคุณให้ขาวกระจ่างใสเต่งตึง ด้วย Snail White Body Booster ตบแล้วดูใสใช้แล้วตึง พี่คะทำไม อาร์ เอ็ม เอฟ แอล ที เอฟ ต้องลงทุนกับกองทุนบัวหลวงด้วยคะ
อาร์ เอ็ม เอฟ และ แอล ที เอฟ ของกองทุนบัวหลวงสามารถให้พิสูจน์ผลงานที่ผ่านมาได้เป็นอย่างดี เพราะตลอด สิบ กว่าปีที่ผ่านมากองทุนบัวหลวงได้รับรางวัลการลงทุนอย่างสม่ำเสมอ และล่าสุดกับความภาคภูมิใจที่ได้รับในปีนี้ หนึ่ง บริษัทจัดการกองทุนยอดเยี่ยม ประเภทลงทุนหุ้นในประเทศจาก Morningstar สอง กองทุนรวมยอดเยี่ยม สอง รางวัลจากวารสารการเงินธนาคาร ได้แก่ กองทุนรวมยอดเยี่ยมประเภทกองทุน อาร์ เอ็ม เอฟ ลงทุนในหุ้นได้แก่ บัวหลวงโครงสร้างพื้นฐาน อาร์ เอ็ม เอฟ กองทุนรวมยอดเยี่ยมประเภทกองทุน แอล ที เอฟ หุ้น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้แก่บัวหลวงหุ้นระยะยาว เจ็ดสิบห้าทับยี่สิบห้า สาม บริษัทจัดการที่มีกองทุนรวมหุ้นประเภท Equity Large Cap ที่ได้รับ ห้า ดาวจาก Morningstar มากที่สุดในประเทศไทย สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ธนาคารกรุงเทพหรือกองทุนบัวหลวงโทร ศูนย์ สอง หก เจ็ด สี่ หก สี่ แปด แปด กด แปด ผู้ลงทุนต้องเข้าใจลักษณะสินค้าเงื่อนไขผลตอบแทนความเสี่ยงและคู่มือภาษีก่อนตัดสินใจลงทุน
เฮ้ย
นั่นยายลิซ่าป่ะ ดูดีสว่างวาบมาแต่ไกลเลย
เมาอะไรฉันยา
ก็เมาเธอนั่นแหละ ไม่มีเวลาแล้วไปดูแลผิวยังไงล่ะจ๊ะ
โอ้ยเอาจัง ถึงจะ busy แค่ไหนก็มีสุขภาพผิวดีได้จ้า เราเข้าโปรแกรม Holistic Homeostasis จากแพนคลินิกที่มาช่วยดูแลผิวพรรณแบบสี่มิติ
อืม
ตั้งแต่แก้ไขปรับปรุงดูแลและปกป้อง แค่ไม่กี่ครั้งก็เห็นผลแล้ว ฉันเลยสวยสดใสดูอ่อนกว่าวัยอย่างยาวนานไงล่ะ
ว้าว น่าสน น่าสน
แพนคลินิกยังไงก็สวยโทร ศูนย์ สอง เจ็ด เก้า สาม เก้า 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 เก้า
สวัสดีครับผม ผมอยากเห็นทุกคนบินได้ และอยากให้ทุกคนได้บิน ไปด้วยกันเด้อคนไทยเด้อ รบกวนทุกคนชูมือถือขึ้นมาหน่อยแล้ว อย่างนั้นสวยงาม ทุกคนพร้อมที่จะบินแล้วใช่ไหม งั้นเรามาโหลดพร้อมกันเล
A-Time Online ไปไหนไปกัน แจกตั๋วเครื่องบิน แพ็กเกจที่พัก และของรางวัลอีกมากมาย มูลค่านับล้านบาท
ติดตามได้ที่นี่เลยเด้อ
ชิว เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้า เก้าสิบสี่ อี เอฟ เอ็ม และ Green Wave หนึ่งร้อยหกจุดห้า
ขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีครับผม
เอ ไอ เอส Point ทุกการใช้งาน ยี่สิบห้า บาท รับ หนึ่ง Point สมัครกดดอกจัน ห้าห้าศูนย์ สี่เหลี่ยม โทรออกฟรี กองทุนบัวหลวง มิตรแท้ตลอดเส้นทางลงทุน ฟื้นบำรุงผิวคล้ำเสียให้กระจ่างใสทันที สี่ เท่า ด้วย micro droplet จากวัสลีนเจลลี่ ในวัสลีน Instant Fair Serum สูตรใหม่ พลังแห่งการช่วยฟื้นบำรุงจากวัสลีน และพบมาเอสโตรสองโครงการใหม่ รัชดาและราชเทวี ชั้นหนึ่งเซ็นทรัลเวิลด์ ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ สิงหาคมนี้ โทร ศูนย์ สอง สอง แปด เจ็ด สอง สอง เก้า เก้า
ร้านเสื้อผ้าดารา มีมะ
มี
ร้านอาหารดาราล่ะ มีปะ
มี
เครื่องสำอางดาราล่ะ มีมะ
มี
รองเท้าดารา มีมะ
มี
อาหารเสริมดาราลูกชิ้นดาราสปาดาราน้ำหอมดาราหมวกดารา
มี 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 มี
แว่นตาดารา
มี มี
น้ำพริกดาราล่ะ มีปะ
มีหมดอะคลิกเลย
E F M Star Shop.
แหล่งรวมข้อมูลร้านค้าดาราที่เยอะที่สุดที่แรกที่เดียว เปิดบริการแล้วที่ ดับเบิลยู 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 ดอท อี เอฟ เอ็ม ดอท เอฟ เอ็ม พร้อมอัปเดตให้ฟังทุกวันที่นี่ เก้าสิบสี่ อี เอฟ เอ็ม
โดย Shell อี ยี่สิบ Gasohol พลังปกป้องที่คุณมั่นใจด้วย Advanced Cleansing Technology
E F M Short News.
ดาหทัยรัตน์ผู้จัดละครคลื่นชีวิตโพสต์ไอจีขอโทษจากใจที่ปิดถนนไทยละครแยกอโศกทำให้รถติด หลุยส์สกอต confirm อีกไม่เกินสองปีจะไปขอนุ่นรมิดาแต่งงานใครกันว่านางเอกลูกครึ่งหน้าบึ้งจอมเหวี่ยงเกือบโดนช่างหน้าช่างผมรุมสกรรม
ชัวร์หรือไม่ ใช่หรือมั่ว ติดตามได้ที่นี่ เก้าสิบสี่ อี เอฟ เอ็ม
E F M Short News.
จีบตอนแรกบอกเป็นพรหมลิขิต แต่พอจีบติดบอกเป็นลิขิตแห่งกรรม คุณกำลังฟัง เก้าสิบสี่ อี เอฟ เอ็ม อยู่กับผม โดมจารุวัฒน์ครับ
ninety-four E F M. แฉแต่เช้า
โดยเร้าใจกับทุกไลฟ์สไตล์ Mazda สอง ดาวเริ่มต้น ห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้ บัตรสะสมคะแนน พี ที ที Blue Card สมัครฟรี พร้อมรับสิทธิพิเศษมากมาย อากะ ยากินิกุ ร้านปิ้งย่างสไตล์ญี่ปุ่น ธนาคาร Land and House จำกัดมหาชน คอเปะปัง by เลอแปง Snail White Body Booster ครีมบำรุงผิวกาย ให้ผิวขาวกระจ่างใสเต่งตึง
กลับมาต่อกับแฉแต่เช้านะฮะซึ่งเราต้องบอกว่าเราคุยแหม
เรื่องเพลงเนี่ยซิงเกิลเนี่ยกันเข้มข้นมาก
เรื่องเพลงเนี่ยแน่นเลย ชอบแฉแต่เช้าตรงนี้แหละ
ๆเราเข้มข้นจริง
นะฮะ
อ๋อในระหว่างพักเมื่อ
เออ
ระหว่างพักเมื่อกี้
กี้นี้
ใช่เราคุย
ใช่
ๆคุยเรื่องเพลง
เรื่องเพลงล้วนๆแหละ
เราจะไม่ให้คุณคุกวงใน
เพราะ เพราะพี่อยากจะให้ทั้งสามคนแบบเออโชว์พลังเสียงก็เลยเมื่อกี้
ใช่ครับ
เออ
ให้มีการซ้อมร้องเพลงกันเกิดขึ้น
เข้มข้นสุดๆ
ถามกันยุบยิบยุบยิบเลย
ครับวอร์มเสียงกันหนักเลยเมื่อกี้นี้
วอร์มหนักมาก
ลัมโบกินี่ของไก่
อืม
ครับ
เฮ้ยเดี๋ยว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 
เพชรจริงเพชรปลอมอะไรก็มา
เอ
เออ
เต็ม
อ
นะเอาไม่เอาไม่เอาไม่
ไฮโซแตงโม
เอาต้องเรียกมา
เราเข้าข่าวของเราค่ะเขา
เออ
ครับผม
พาทนายมาด้วยนะคะวันนี้
เขาพาทนายมาไม่ได้ไม่ได้
อ่า
เออ
อ่ะเดี๋ยวให้โชว์พลังเสียงนิดนึงดีกว่านะ
อ่ะใครเริ่มก่อนดีกว่า
อ่ะมาจากฝั่งนี้กันแล้ว
เออ
อ่ะโดมก่อนนะ
โดมก่อนเลย
ครับผม รู้ดีว่าไม่ได้พอจะอยู่ในหัวใจ รู้ว่าหัวใจฉันไม่มีค่าเท่าเขา อภัยให้ได้หรือเปล่า กับคนคนนี้ที่มันมีเธอทั้งใจ แม้ไม่ได้มีโอกาสที่อยู่เพื่อรักเธอ รู้ไว้ว่าเธอจะเป็นคนเดียวในหัวใจ โปรดเธอโปรดเข้าใจ ยกโทษที่ฉัน ได้ไหม
โอ้
โอ้โหดีงาม
แล้วก็จะบอกว่าไม่น่าให้เขาร้องคนแรกเลยครับผม
ครับผม
ก็ตอนแรกพี่ก็จะถามแล้วแหละว่าใครก่อนดี
แล้วเขา ตั้งมาตรฐานเอาไว้
เออ
โดมก็อาสาตัวเองขึ้นมาก่อนจากทางนี้แล้วกันอย่าง
ซะขนาดนี้
สุดยอดอะ
เงี้ย
ผมจะได้โล่งก่อนไงผมร้องก่อนจะได้โล่ง
บอกเลย เออ
เออ
ก่อน
อืม
สี่โพธิ์ดำมันต้องข่มกันขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
เออ
นี่นี่ฉวยโอกาสตอนเขาป่วยเลยนะเนี่ย
เดี๋ยวรอฟังพี่กันนะ
อ่
แต่พี่เชื่อ
รอฟังพี่กัน
า
ว่าแกงส้มก็ทำได้ดี
โอ้ยไม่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 
ตาต้องดี
อืม
ลองดูนะครับผม
เพราะจัง
อย่างสุดยอดครับผม
อืม
นี่เล่นไว้ก่อนไง
ต้องติดแฮชแท็กเลยเนี่ย
อะไรครับ
กันเป็นคนตลก
โอ้ตลกมานานแล้วครับบอกเลย
ครับผม
ครับผม ครับผมเพลงปัจจุบันนะครับผม จะอยู่ตรงนี้ อยู่กับคนนี้ ไม่มีสิ่งไหนพรากใจของเธอไปจากฉันไม่มีวันคงขึ้นกับเธอจะไว้ใจคนอย่างฉันเท่าไรต่อไปจากนี้อยู่กับวันนี้เชื่อในคนนี้จะเป็นคนดีของเธอไม่มีวันเปลี่ยนผัน ไม่ว่าเป็นยังไงอดีตวันนั้นแต่ปัจจุบันจะมีแค่เธอ
โอ้โห ใจย่อยนะคะใจย่อยนะคะ
อ่า
ยอมกันที่ไหนฉันพูดเลย
อ่าอ่า
เดี๋ยวฟังพี่กันครับผมสุดยอดผมบอก
เออ
ผมมั่นใจว่าต้อง
เลย
เมื่อ
ถ้า
เต็ม
กี้ต้มน้ำขิงแล้ว
เกิดจะตั้งคำนี้ขึ้นมา อยู่กับคนนี้
ไม่ไม่ใช่
อยู่
ให้เกียรติด้วยครับผม
ชอบชอบมากชอบมาก
นั่นนั่นเพลงเขาฮะ
ติดหูเลยนะ
ชอบแล้วโหลดด้วยนะครับผม
ครับผมอาจารย์หนึ่งสองสาม
อ่า
เออ
สี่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 ครับผม
อ่า
ครับเออชมกันไปชมกันมาแล้วชิว
ครับผม เออ
แม้ไม่ใช่คนโปรดอย่างคนอื่นเขา แม้จะดูว่างเปล่าในสายตาเธอ ไม่เคยทำให้คำว่าฉันรักเธอ ลดน้อยลงได้เลยสักวัน ประมาณนี้ครับ
โอ้โห
ธรรมดาที่ไหนครับผม
ทั้งสามคน
นี่ขนาดป่วยนะเนี่ยคุณฮะ
นี่ขนาดป่วยพี่พูดตรงๆนี่
อืม
เออ
ขนาดป่วยแล้ว
เออสุดยอด
และจิบน้ำขิงนิดๆได้เลยเออ
เออบุโกะลองโชว์พลังหน่อยสิฮะ
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะไอ้นี่ก็โยนให้ไม่ศึกษา
ไม่คิดถึงกูด้วยให้กูหายใจยังผิดจังหวะเลย แตงโมอีไฮโซแตงโม
อันนี้ฉันขอถามนิดนึงดีกว่าว่าเฮ้ยฉันเคยเคยอ่านข่าวมาบอกว่าโดมไปสร้างบ้านที่สุพรรณเขาบอกว่าทุ่มงบนี่แบบ
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อน
ฮะเดี๋ยว
อันนี้กัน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 
การกันหรือโดมมา
ให้แม่ให้
สุพรรณบ้านผม
อ๋อเป็นกันใช่
แม่
ผมอยู่ภูเก็ตผมอยู่ภูเก็ต
ไหม
นี่ขอโทษนะนี่ยังรู้เลยเพราะว่า
เออเออ
โอ้
เสพข่าวอีนี่ไม่เสพวันวันไปหา
เดี๋ยวเดี๋ยว
ผมผม
ชนีที่ไอจี
ผม
เดี๋ยว
สงสัยตั้งแต่คนสำคัญแล้วแหละ ชื่อเพลงมาโปรโมทคนสำคัญ
เดี๋ยว เดี๋ยว ไม่คุณว่าแล้วจะไม่ใช่ครับคือทำไมบุ๊กโกะมันถึงว่าบอกว่า
มึงคุณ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 ขอโทษนะครับมึงมึงอยู่ดูสคริปต์สิคะเอาแต่ชีวิตจริงไปสร้างบ้าน
ครับ
เดี๋ยว
สร้างบ้านให้แม่เป็นของขวัญ
ไม่ไม่เดี๋ยวปรึกษานี่มันผิดทั้งแผ่นเลยเหรอ
กูไม่รู้กูบอกกูรอดแล้ว
อ๋อเหรอ
เออ
โป๊ะมากขอไทย
การเขาต้องไปสร้างบ้านให้แม่เป็นของขวัญที่สุพรรณ
ครับ จริงๆแล้ว plan นี้มี plan ไว้ตั้งแต่ประมาณสองปีที่แล้วครับแต่ว่าคุณแม่มามาเจอบ้านที่กรุงเทพก่อน
ฮะ อืม
ก็เลยก็เลยปลูกบ้านที่กรุงเทพก่อนแล้วก็
ฮะ
แล้วก็ต้องเลื่อน plan นี้ออกไปก่อนแล้วก็คิดว่าประมาณปีสองปีนะครับคิดว่าจะปลูกบ้านที่สุพรรณให้คุณพ่อคุณแม่เพราะว่าที่หลังเก่าก็เก่ามากแล้วอะไรครับ
เป็นของขวัญให้คุณแม่ อืมก็ถือว่า
อืม
เป็นลูกที่อีกคนหนึ่งที่น่ารักกตัญญู
ขอบคุณครับ
เออ
ด้วยนะคะอ่ะ
เออแกงส้มอ่ะสร้างสร้างบ้านที่ไหนฮะมี
แกงส้ม
อ๋ออ๋ออ๋อไม่ไม่มีตั้งครับผมไม่ไม่ตอนนี้ตอน
สร้างไหม
เออ
นี้คือคือผมมีบ้านอยู่อยู่ที่นี่อยู่แล้วแล้วก็ที่บ้านต่าง
อยู่แล้ว
อ๋อ
จังหวัดก็คือคุณพ่อคุณแม่ก็มีอยู่แล้ว
อืม
ตอนนี้ก็เป็นเป็นคนที่ทำหน้าที่ส่งคนในครอบครัวเรียนไปแค่นั้นนะครับ
อ๋อ
โอ้
ผม
อ๋
นี่คือจริง
ส่งพ่อแม่เรียน
อ
ไม่ใช่จะบ้าเหรอ
สุดยอดอ๋อไม่ใช่
ส่งน้องส่ง
ส่งน้อง
พ่อ
น้อง
สิ
พ่อเรียนปริญญาเอกอยู่บ้าเหรอ
กว่า ส่ง
เออ
ส่งส่งพี่ส่งพี่ส่งน้องเรียน
น้องอยู่ ส่งพี่ส่งน้องอยู
อ๋อเฮ้ยแต่มี่นะกันคือบางคนเขาแบบเออคุณพ่ออยากเรียนปริญญาเอกนะผม
พี่พี่ฮั่นครับส่งแม่เรียน
เออฮั่นใช่ไหม
อ๋
พี่ฮั่นส่ง
เออ
อืม
แม่เรียน
อ
คุณพ่อเรียนปริญญาเอก
ดีอ่ะ
ใช่
เลยนะ
ดี
อ่ะเอางี้แล้วกันเดี๋ยววันนี้ให้ทุกคนได้ฝากซิงเกิลของตัวเองด้วยนะคะเพราะว่า
ครับ ครับ
ครับผม
อย่างที่บอกว่ามาพร้อมกันสามหนุ่มก็ต้องมีเรื่องราวพิเศษพิเศษอ่ะน้องโดมก่อนเลยค่ะ
ครับผมก็ฝากซิงเกิลนี้ด้วยนะครับชื่อเพลงว่าขอโทษนะครับก็เป็นเพลงจากละครเรื่องตะวันตัดบุรพานะครับใครที่ดูละครแล้วอินกับเรื่องมากๆอะไรเงี้ยก็อย่าลืมฟังเพลงอย่าลืมโหลดเพลงกันด้วยนะครับเดี๋ยวตอนนี้ก็มีให้ดาวน์โหลดแล้วนะครับที่
จ้า
ครับ
iTunes นะครับแล้วก็ดอกจันหนึ่งสองสามศูนย์ศูนย์เก้าเก้าครับก็มีให้โหลดแล้วแล้วเดี๋ยวจะอีกไม่กี่วันคงจะมีใน เค เค Box ด้วยแล้วก็มีให้โหลดเสียงรอสายอะไรเงี้ยก็รอติดตามได้
จ้า
เอ็ม วี รอชมด้วยแล้วกันนะครับ
จ้า
ครับผม
น้องแกงส้มค่ะ
ของผมนะครับเพลงปัจจุบันนะครับผมเพลงนี้ก็เป็นอีกเพลงที่อยากจะเอ่อบอกถึงรักแท้ละกันที่ใครก็ตามที่อาจจะผ่านอะไรมานะครับผมแต่วันหนึ่งถ้าคุณมั่นใจแล้วที่จะรักใครสักคนเนี่ยก็รักเขาให้เต็มที่นะครับผมแล้วก็เอ่อเพลงนี้เนี่ยอยากจะบอกว่าเอ่อตั้งใจมากๆนะครับอยากให้ลองฟังดูอาจจะเป็นอีกอีกสไตล์หนึ่งของผมนะครับแล้วก็เอ่อขอฝากด้วยละกันนะครับเอ่อสำหรับช่องทางการดาวน์โหลดเนี่ยรอกันอีกสักสักสักแป๊บหนึ่งก็จะปล่อยให้ดาวน์โหลดกันละนะครับไม่ว่าจะเป็น iTunes นะครับหรือว่าดอกจันหนึ่งสองสามสี่สี่สี่แล้วกดโทรออกแต่ว่าตอนนี้สามารถขอเข้ามาได้ตามคลื่นวิทยุได้เลยครับผม
ค่ะน้องการค่ะ
อืมกันนะ
ครับผมเพลงคนไม่สำคัญนะครับเป็นเพลงจากละครเรื่องบัลลังก์เมฆนะครับผมก็ใครที่รู้สึกว่า
ค่ะ
ตัวเองมีความรักที่ที่อาจจะได้รับความรักจากคนที่เรารักน้อยหน่อยนะครับก็สามารถฟังได้แล้วก็ฝากติดตามละครด้วยละกันนะครับผมบัลลังก์เมฆครับอาทิตย์หน้าวันจันทร์ที่สิบสิงหาคมก็เสนอเป็นตอนจบนะครับผมก็ฝากติดตามแล้วก็ดาวน์โหลดเพลงบัลลังก์เอ่อคนไม่สำคัญได้ที่ดอกจันหนึ่งสองสามรหัสสองสามหนึ่งศูนย์แล้วก็ทาง
จ้ะ
iTunes เค เค Box ก็ได้นะครับผม
แต่ละคนนอกจากงานซิงเกิลแล้วก็ยังมีงานอย่างอื่นด้วย
ผลงานอื่นๆ
ครับ
ครับ
เออ
ผม
ผม
อะใครมีอะไรยังไงฝากได้เลยเต็มที่เลย
เจ้าบ่าว
อ่าของผมนะครับตอนนี้ก็กำลังจะเอ่อเข้าพิธีวิวาห์นะครับผมในละคร
เออเจ้าบ่าวก่อน
นี่
เวทีนะครับผมเรื่องวันสละโสดกับโจทย์เก่า
ครับ
พี่ไปอยู่รอบกาล่าด้วยนะ
อ๋อ
ๆ
เจอกัน
รับรองว่าสนุกแน่นอนนะครับเตรียมไปเฮฮา
อืมแต่งหญิงไปได้ไหมคะใส่วิกแต่งหญิงไปได้
ได้ได้เลย
เออ
ผมก็จะไปเหมือนกันอยากดูมาก
ได้เลย คอนคอนเซปต์คือเป็นงานแต่งงานคือจะไปเป็นเพื่อนเจ้าสาวเพื่อนเจ้าบ่าวอะไรอย่างนี้เต็มที่ได้เลยอยาก
อยากดูอยากดู โอ
อุ้ย
แต่งไงแต่งเลย
ไป้เป็นเพื่อนเจ้าบ่าวดีกว่า
แล้วถ้าเราพาแบบคนที่เราอยากจะแต่งงานไปด้วยได้ปะ
เออ
แล้วแต่พี่เลยพี่พี่อยากพาไป
เฮ้ยสุดยอดเลย
หรือ
พี่พา
เออ
ไม่เราก็ไปหาเอาในงาน
ไปเลย
อ่
ไง
มีมี
ชอบแบบ
า
โยนดอกดอกดอกไม้ไหม
นี้
เดี๋ยวดูเดี๋ยวว่ากันเดี๋ยว
ตอน
บูเก้
ว่ากัน
เฮ้ย
บูเก้นะ
แต่รับแต่แต่
เออ
เออมี
รับรองว่าโอ้โหสุดๆแน่นอนกับละครเรื่องนี้สิบสามสิงหาคมนี้จะเป็นวันกาล่าแล้วก็
วันไหนวันแรก
เออ
หลังจากนั้นก็จะเริ่มเล่นกันไปยาวๆนะครับถ้าเกิดชื่นชอบกันเนี่ยคาดว่าจะยาวไปจนถึงตุลาเลย
โอ
บัตรเบิดซื้อจองยังไงพูดสิหนู
้
ตอนนี้นะครับก็สามารถหาบัตรเชิญไปงานกันได้แล้วนะครับที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขานะครับผม
เออ เออไปซื้อมันมีหลากหลายราคาเนาะอยู่เนาะ
เออชอบคำว่าบัตรเชิญ
เออต้องรีบหา
ครับผม
อืม
กันไว้นะเดี๋ยวใกล้ๆก็บอกบอกบัตรไม่มีนู่นนี่นั่นนะอ่ะคุณรีบไป
ใช่
ครับผม
ครับผม
หากันนะครับ
น้องโดมมีอะไรยังไงคะหนูพูดสิ
ก็มีรายการสี่โพธิ์ดำ
อ่า
อ่า
ครับตอนนี้ก็กำลังเข้มข้นเลยทีเดียว
ครับ
ครับ
คือเรียกได้ว่าแต่ละวีคคือ
ก็เห็นขึ้นคมทุกวีคอะ
พีคขึ้นไปเรื่อย
นี่พูดตรงๆเลยนะ
จริง
ในรายการแต่งหญิงทุก ก็เลยรู้สึกว่าเออสักวันฉันต้องไปแต่งบ้างอย่างนี้
เออ
ต้อง
เออ
เชิญเลยครับ
ไปนะต้องไปนะรายการนี้บอก
จริง
ๆเดี๋ยวว่าจะเชิญให้หมดเลยแล้วก็แบบมันสนุกมากจริงๆนะครับทั้ง
เลย
ฮะ
ทั้งส่วนของการร้องด้วยแล้วก็ส่วนของการพูดคุยแล้วก็เอ่อละครอะไรเงี้ยคือทุกคนจะแบบว่ารอดูละครมากว่าวีคนี้ใครจะแต่งหญิงอะไรเงี้ยครับ
ฮะ โอ้โห
คือด้วยความที่
เออ
ไอ้ที่ผ่านมารู้สึกว่าโดนไปแต่งหนักเหมือนกัน
หนัก
เออ
คือเป็นละครบัลลังก์เมฆมาครับแล้วก็เจอคุณแม่ปานรุ้งครับผม
ใช่ครับ
หน้าเป็นลุงเลยนะฮะ
ใช่
ไม่แต่ผมดูแล้วแบบเหมือนเป็นคอนเสิร์ตทุกสัปดาห์แบบคอนเสิร์ตใหญ่เลยอ่ะเออ
ใช่ใช่นั่นคือความตั้งใจก็คืออยากให้ทุกคนแบบว่าได้ดูโชว์ดีๆ
ครับผม
ครับ
นะครับทุกๆวีคได้ฟังเพลงเพราะๆด้วยแล้วก็ได้ดูอะไรที่มันสนุกสนานเฮฮานอนหลับฝันดีกันอะไรเงี้ยครับ
อืม อืม เห็นเห็นโดม
เออ
request บอกว่าอยากได้ใหญ่กว่านี้อีกใช่ไหมฮะ
ต้องใหญ่กว่านี้อีกครับต้องพีคขึ้นเรื่อยๆครับ
<laughs>
คือหมายถึงตัว
พอแล้ว
อ๋ออ๋ออ๋อ
แค่นี้ก็จะแตกแล้วไม่เห็นเหรอ
อ๋อ
อาการค่ะการ
ครับก็มีรายการสี่โพธิ์ดำกับน้องโดมนะครับพี่แก้มแล้วก็น้องตั้มนะครับ
ครับ
ค่ะ
ครับ
คือวันพุธสี่ทุ่มยี่สิบสี่ทุ่มครึ่งยัง
สี่ทุ่มครึ่งละ
สี่ทุ่มครึ่งทางช่องวันนะครับผมแล้วก็ มีละครบัลลังก์เมฆครับที่บอกว่าอาทิตย์หน้าตอนจบนะครับผม
ครับ
จ้า
วันที่สิบสิงหาคมนี้นะครับแล้วก็
อืม
อนาคตก็จะมีผลงานนะครับรอติดตามกัน
ละครนี่เร็วๆนี้เนาะ
ได้
ครับผม
เพิ่มอีกเนาะอืมอ่ะ
นะ เออ
วันนี้ขอบคุณสามหนุ่มของเรามากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
เบรกแป๊บนึงช่วงหน้ากลับมาเบรกสุดท้ายกับแชร์แต่เช้าค่ะ
ครับผม
ninety-four E F M.
แฉแต่เช้า
โดยเร้าใจกับทุกไลฟ์สไตล์ Mazda สอง ดาวเริ่มต้น ห้าเปอร์เซ็นต์ พร้อม Mazda Care สาม ปี หรือผ่อนเริ่มต้น ห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท ถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้ บัตร พี ที ที Blue Card ใช้สะสมคะแนน พร้อมรับสิทธิพิเศษมากมาย สมัครฟรีวันนี้ที่ พี ที ที บลูการ์ด